ถ้าความสัมพันธ์นี้ มาในรูปแบบแฟนจะทำยังไง สวัสดี ฉันชื่อพัด อันนี้ไม่แน่ใจในเมนต์นี้นะคะ ว่าเจอรูปแบบประมาณไหน แต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ความสัมพันธ์ที่กล่าวไปคลิปที่แล้วเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์แบบ gaslighting หรือการปั่นหัว ซึ่งความสัมพันธ์แบบนี้จัดอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่คอยสังเกตการอย่างเดียวว่าเรากำลังทำอะไร แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ควบคุมถึงระดับจิตใจ เพื่อให้พวกเขา control เหยื่อได้อยู่ในกำมือ เพราะคนที่เป็น gaslighting จะชอบเหนือกว่าคนอื่น และต้องสามารถควบคุมจิตใจของผู้คนไปพร้อมกันได้โดยที่ไม่เสียอำนาจ คนเหล่านี้มักจะมีอีโก้ค่อนข้างสูงและไม่ยอมรับความจริง เมื่อความผิดมาถึงตัวเขา เขาจะบิดเบือนและทำให้เหยื่อเนี่ยรู้สึกผิดแทนเขา ทำให้เหยื่อต้องมาทบทวนการกระทำของตัวเอง ว่าตัวเองทำอะไรผิดไปหรือเปล่า คุณค่าของตัวเองอยู่ตรงไหน และฉันต้องปรับปรุงอะไร และส่วนใหญ่ความสัมพันธ์แบบ gaslighting เนี่ยจะชอบข่มคนรัก และเขาก็จะมีจิตวิทยาอันสูงส่ง ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณจะเริ่มออกไปจากชีวิตเขา เขาจะเริ่มพูดให้คุณสงสัยในตัวเอง ทบทวนเหตุการณ์ และให้คุณคิดว่าคุณคิดถูกแล้วหรือยัง ถ้าถามว่าความสัมพันธ์นี้มีวิธีแก้ไหม ถ้าคุณหมายถึงว่าแก้ที่ตัวเขาเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆค่ะ มันไม่มีทางที่คุณจะแก้ให้เขาเป็นอย่างที่คุณต้องการได้ แต่ถ้าคุณอยากถามวิธีที่ง่ายกว่านั้น คือแก้ที่ตัวเราเอง แล้วถ้าคุณจะแก้ที่ตัวเอง ก็คือการรักตัวเองให้เป็นก่อนอันดับแรกนะคะ เห็นคุณค่าตัวเองให้มากพอ แล้วลองคิดทบทวนนะคะ ว่าในตอนที่มีเขาอยู่ มีอะไรดีขึ้นบ้าง เขาทำอะไรให้คุณ คุณทำอะไรให้เขาบ้าง คุณขาดเขาได้ไหม แล้วถ้าขาดไม่ได้เพราะอะไร อยากได้ชีวิตแบบไหน คุณเท่านั้นที่เลือกตัวเองได้ เป็นกำลังใจให้นะคะ